เราทราบว่าอยุธยาสถาปนาขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แต่ว่าก่อนหน้านั้นเคยมีบ้านเมืองอยู่ที่นี่หรือไม่ หลังจากสถาปนาแล้วอยุธยามีกษัตริย์ที่ครองอำนาจสองราชวงศ์ก็คือละโว้และก็สุพรรณ สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อสังคมของอยุธยาตอนต้นบ้างหรือเปล่า ในคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องนี้กันนะครับ อยุธยาเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการประทะสังสรรค์ระหว่างสองราชวงศ์นะครับในช่วง หกสิบ ปีแรก ก็คือราชวงศ์ละโว้แล้วก็ราชวงศ์สุพรรณ ละโว้มีกษัตริย์พระองค์สำคัญก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง สมเด็จพระราเมศวร สมเด็จพระยาราม สุพรรณมีกษัตริย์ก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือว่าขุนหลวงพ่องั่ว แล้วก็พระเจ้าทองลัน ด้วยเหตุนี้สังคมอยุธยาจึงเป็นสังคมที่มีวัฒนธรรมหลากหลายและมีความผสมผสานนะครับ ส่วนหนึ่งจะมีวัฒนธรรมแบบของโบราณสืบมาจากราชวงศ์ละโว้ ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งจะมีวัฒนธรรมแบบไทยลาวบางอย่างที่สืบมาจากราชวงศ์สุพรรณ พงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐนะครับเล่าว่าแรกสร้างวัดพนัญเชิงในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด สถาปนาอยุธยาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม กษัตริย์พระองค์แรกก็คือสมเด็จพระรามาธิบดี พระองค์ครองราชย์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เมื่อพระองค์สวรรคต คุณหลวงพ่องั่วหรือว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งก็เสด็จมาจากสุพรรณมาครองอยุธยา ในรัชกาลนี้คุณหลวงพ่องั่วไปตีเมืองเหนือพิษณุโลก ชากังราว เชียงใหม่ พระองค์ครองราชย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อพระองค์สวรรคต พระราเมศวรก็ได้สำเร็จโทษพระเจ้าทองลัน ซึ่งเป็นโอรสของคุณหลวงพ่องั่ว แล้วก็ขึ้นครองราชย์ในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด สืบต่อมาจนกระทั่งถึงพระโอรสก็คือสมเด็จพระยาราม ที่ครองราชย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ พระยารามพิโรธเสนาบดี เสนาบดีหนีไปอยู่ฟากปะทะคูจาม ก่อนนำไพร่พลปล้นพระนคร แล้วก็เชิญพระนครินทร์จากสุพรรณนั้นมาครองราชย์ หลังจากนั้นนะครับ กษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณก็ครองราชย์ต่อเนื่องกว่า สิบเอ็ด พระองค์ รวมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี จนกระทั่งไปถึงช่วงเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง คือปี สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ที่เล่านี้คือพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐนะครับ พงศาวดารฉบับพันจันทร์ที่จริงเนื้อความก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันประมาณ สองสาม จุด จุดแรกจะเล่าว่าสมเด็จพระรามาธิบดีทรงให้พระราเมศวรแล้วก็ขุนหลวงพ่องั่ว ช่วยยกทัพไปตีกรุงกัมพูชานะครับ หลังจากที่เสด็จขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน แล้วก็ได้รับชัยชนะกวาดต้อนเอาครัวชาวกัมพูชากลับมาที่อยุธยา จุดที่สองจะเล่าว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงให้สร้างวัดพุทธไทยสวรรค์ บริเวณตำหนักเวียงเหล็ก ให้สถาปนาพระวิหารและก็พระมหาธาตุเป็นพระอาราม แล้วให้นามวัดพุทธไทยสวรรค์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก จากนั้นก็สร้างวัดป่าแก้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก จุดที่สามจะเล่าว่าสมเด็จพระราเมศวรทรงยกทัพขึ้นไปตีเชียงใหม่ด้วย แล้วก็ยกทัพไปตีกรุงกัมพูชาอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงในปลายรัชสมัยนะครับ ทรงสร้างวัดภูเขาทอง ทุกวันนี้เราจะเข้าใจว่าอโยธยาคือชุมชนฝั่งตะวันออก อยุธยาคือเกาะเมือง แต่ที่จริงถ้าอิงจารึกนะครับ ในสมัยโบราณเนี่ย อโยธยาคือชื่อที่หมายถึงทั้งเกาะเมืองแล้วก็ฝั่งตะวันออกด้วย เป็นชื่อที่ใช้ในช่วงก่อนเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง คือตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งถึงพระนเรศ แต่ว่าพอหลังเสียกรุงนะครับ เป็นไปได้ว่าพระนเรศทรงต้องการให้เปลี่ยนชื่อจากอโยธยาเป็นอยุธยา อยุธก็คือเมืองที่ไม่เคยพ่าย จากนั้นต่อมาในสมัยพระนารายณ์ปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบสาม ก็รับสั่งให้นำจดหมายเหตุโหร จดหมายเหตุหอหนังสือ แล้วก็เหตุในพงศาวดารมาคัดเข้าด้วยกันเป็นแห่งเดียว ซึ่งก็น่าจะปรับชื่อเป็นอยุธยาทั้งหมด เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องกัน ทำให้พงศาวดารที่ปรากฏในปัจจุบันนี้ เรียกชื่ออยุธยาทั้งก่อนแล้วก็หลังเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ซึ่งจะแตกต่างจากหลักฐานจารึก หลังจากที่พระนเรศเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็ยังมีบางชุมชนที่ยังคุ้นชินกับชื่อเดิม ยกตัวอย่างพม่าก็ยังเรียกโยเดียอยู่ ก็คืออโยธยานั่นแหละ แล้วก็คลองทางฝั่งตะวันออก ก็ยังถูกเรียกว่าคลองอโยธยาอยู่ ผู้คนจะสงสัยว่าบริเวณนี้เคยมีบ้านเมืองเกิดขึ้นมาก่อนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม หรือว่าสถาปนาอยุธยาหรือไม่ สำนักศิลปากรที่สามขุดสำรวจในเกาะเมือง ไม่พบหลักฐานที่บ่งบอกการอยู่อาศัยแล้วก็การใช้กิจกรรมในพื้นที่หนาแน่น แต่ว่าไปพบนอกเมืองอยู่บ้างนะครับ เช่นที่วัดพนัญเชิงแล้วก็ฝั่งตรงกันข้าม เช่นบ้านโปรตุเกส อาจารย์พิพัฒน์กระแจะจันทร์ขุดเพิ่มเติมที่วัดพนัญเชิง รวมถึงนำหลักฐานของทางสำนักศิลปากรที่สามมาตีความแล้วก็มาอ่านใหม่ พบว่ามีชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานทำกิจกรรมตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เชื่อว่าน่าจะก่อนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมีชุมชนที่อยู่มาก่อนเกิดอยุธยาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แต่คิดว่าน่าจะไม่เจริญมาก ทั้งในฝั่งวัดพนัญเชิงและก็ตรงกันข้าม องค์หลวงพ่อโตยุคแรกที่ปรากฏอยู่ในพงศาวดารนั้น น่าจะเล็กกว่าองค์ที่เห็นในปัจจุบันนี้ องค์ปัจจุบันนี้ถูกพอกขยายนะครับ พิจารณาได้จากพระชานุหรือว่าหัวเข่าที่อมเข้าไปในเสาพระวิหาร ชุมชนที่มีอยู่แล้วทางตอนล่างเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกิดการสร้างวัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้นมาในบริเวณตอนล่างด้วย เป็นบริเวณที่ใช้ในการกำกับควบคุมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการขนส่งทางน้ำ สัญจรทางน้ำ แล้วก็สินค้าที่มากับทางเรือ ในรัชกาลของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หากเทียบอยุธยากับลพบุรีนะครับ ลพบุรีเนี่ยน่าจะมีวัดมากกว่า แล้วก็มีชุมชนขนาดใหญ่กว่า ปรากฏหลักฐานในชั้นดินที่มีกิจกรรมการใช้พื้นที่หนาแน่น แล้วก็ผู้คนก็อยู่อาศัยสืบเนื่องมานาน ที่จริงก็ร่วมกว่าพันปี ส่วนอยุธยาเนี่ยเพิ่งเกิดได้ไม่นานนะครับ มีวัดพนัญเชิง วัดพุทธไทยสวรรค์ วัดป่าแก้วเป็นต้น ที่จริงปรางวัดพุทธไทยสวรรค์ที่พงศาวดารกล่าวถึงเป็นพระมหาธาตุเนี่ยก็มีขนาดเล็กกว่าปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ลพบุรี ในภาพนี้เนี่ยผมตั้งใจไปดูนะครับส่วนฐานของพระปราง ก็พบว่าจะมีส่วนที่เป็นลวดบัวลูกฟักแบบของเดิมจริงๆอ่ะแค่เฉพาะชั้นแรก แต่ว่าถัดขึ้นไปเนี่ยจะเป็นลูกแก้วอกไก่ละ เพราะฉะนั้นในส่วนถัดขึ้นไปเนี่ยน่าจะได้รับการบูรณะ กว่าที่อยุธยาจะสร้างปรางขนาดใหญ่ที่พอเทียบกันได้เนี่ยก็ต้องเป็นคราวที่สร้างพระปรางวัดมหาธาตุแล้วก็วัดราชบูรณะ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในรัชกาลถัดไป อย่างไรก็ตามนะครับ อยุธยาเนี่ยถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญ เป็นตำแหน่งที่มีผลต่อความเจริญของบ้านเมืองในอนาคต เป็นชุมทางใหญ่ที่มีแม่น้ำหลายสายเนี่ยไหลมาสบกัน การที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเสด็จมาครองราชย์ที่นี่ด้วยพระองค์เอง อาจจะคล้ายกับกรณีที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ เสด็จขึ้นไปครองที่เมืองพิษณุโลกด้วยพระองค์เอง เนื่องจากว่าเห็นว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญต่ออนาคตของบ้านเมือง ถามว่าอยุธยาเป็นศูนย์กลางความเจริญตั้งแต่ในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือไม่ ตอบว่าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเรามองในมุมที่ว่า กษัตริย์ประทับที่ไหน ศูนย์กลางความเจริญก็อยู่ที่นั่น แต่ว่าถ้ามองจากวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ย ชาวบ้านในช่วงรัชกาลนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านที่มีอาชีพเพาะปลูกเนี่ยน่าจะคุ้นชินกับที่ลพบุรีมากกว่า เพราะว่าตั้งถิ่นฐานแล้วก็ทำมาหากินที่นั่นมานาน อาจารย์สุจิตวงศ์เทศสงสัยว่าบริเวณวัดพุทธไทยสวรรค์และก็คลองปะทะคูจาม อาจจะเป็นฐานอำนาจของรัฐสุพรรณ พิจารณาได้จากพงศาวดารที่เล่าว่าเสนาบดีหนีไปอยู่ฟากปะทะคูจามก่อนที่จะเชิญพระนครินทร์จากสุพรรณมาครองอยุธยา ผมไปตรวจสอบพื้นที่ยังไม่พบหลักฐานที่สอดคล้องกัน คือยังไม่พบเจดีย์ศิลปะสุพรรณในละแวกปะทะคูจามแล้วก็ในวัดพุทธไทยสวรรค์ ในทางตรงกันข้ามนะครับพบเจดีย์ศิลปะสุพรรณตามแนวคลองอโยธยาที่ขุดลัดจากเหนือลงใต้ผ่านวัดอโยธยาวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วก็วัดพนัญเชิง ภาพที่เห็นตรงนี้เป็นวัดอโยธยาหรือว่าอโยธยา เป็นเจดีย์พระธาตุคล้ายกับที่พบในล้านนาแต่ว่ามีศิลปะสุพรรณผสมด้วย ฐานรองรับองค์ระฆังเนี่ยจะเป็นฐานที่อยู่ในผังแปดเหลี่ยม วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นเจดีย์ที่มีกรุพระธาตุอยู่ทางด้านล่าง คล้ายกับเป็นการแปลงเจดีย์ทรงปราสาท นำเจดีย์ทรงปราสาทมาสวมเข้ากับเจดีย์พระธาตุ ที่ล้านนาก็มีเจดีย์ประเภทนี้เหมือนกัน แต่ว่ามีลักษณะศิลปะสุพรรณอยู่เยอะทั้งเจดีย์ประธานเองแล้วก็เจดีย์บริวารโดยรอบ อย่างเจดีย์รายองค์นี้ก็เป็นศิลปะสุพรรณเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม เจดีย์ประธานวัดโบสถ์แดง ก็เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมศิลปะสุพรรณ เจดีย์วัดสามปลื้มก็เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมศิลปะสุพรรณ แล้วก็มาแปลงในช่วงอยุธยาตอนปลาย เช่นเดียวกันกับวัดนางคำเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับแล้วก็พอกทับอยู่ในผังแปดเหลี่ยม มองในมุมนี้จึงรู้สึกว่าบริเวณปะทะคูจามแล้วก็วัดพุทธไทยสวรรค์เหมือนกับเป็นฐานอำนาจของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ในขณะที่ในละแวกคลองอโยธยาลงมาเนี่ย เหมือนเป็นฐานอำนาจของสุพรรณมากกว่า อย่างไรก็ดีนะครับผมนำแนวคิดของอาจารย์สุจิตเนี่ยมาใช้ในการมองสังคม ของอยุธยาในช่วงก่อกำเนิด หกสิบ ปีแรกที่เป็นการปะทะสังสรรค์กันแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะรวมเข้าหากันได้ เจดีย์เป็นงานศิลปกรรมที่สะท้อนภาพสังคมนะครับ เจดีย์ในอยุธยานั้นมีหลากหลายประเภทยกตัวอย่างเช่น เจดีย์ทรงปรางแบบละโว เจดีย์แปดเหลี่ยมแบบสุพรรณ เจดีย์พระธาตุแบบล้านนา เจดีย์ทรงระฆังแบบสุโขทัยเป็นต้น เจดีย์สมัยอยุธยาตอนต้นมีหลายประเภทอาจจะสะท้อนสังคมที่หลากหลาย ในช่วง หกสิบ ปีแรกที่เจดีย์มีรูปแบบเหมือนกับว่ายังไม่สามารถที่จะปรับเข้าหากันได้นั้นอาจจะสะท้อนภาพของสังคมที่ว่า จะไม่มีราชวงศ์ใดราชวงศ์หนึ่งครองอำนาจแล้วก็สร้างวัฒนธรรมอยุธยาได้อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าต่อมาเจดีย์ชนิดต่างๆนับจากรัชสมัยเจ้าสามพระยาเป็นต้นไปจะมีรูปแบบที่เหมือนกับว่าปรับเข้าหากันมากขึ้น อาจสะท้อนภาพของสังคมในช่วงหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อย ร้อยห้าสิบสอง ที่สังคมสุพรรณครองอำนาจต่อเนื่องนาน สิบเอ็ด รัชกาลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แล้วก็สามารถที่จะหลอมรวมวัฒนธรรมที่เกิดมาจากความหลากหลายให้มีลักษณะร่วมอย่างเดียวกันได้ การหลอมรวมวัฒนธรรมเข้าด้วยกันนี้ต้องอาศัยปัจจัยสำคัญเลยก็คือคติพุทธเถรวาทแบบลังกา คติพุทธเถรวาทแบบลังกาจึงเหมือนกับเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่ใช้ในการหลอมรวมวัฒนธรรมทั้งสุพรรณแล้วก็ละโวเข้าด้วยกัน ปรางแบบละโวถูกปรับให้เป็นเขาพระสุเมรุในคติพุทธเถรวาทมากขึ้น มีชั้นครุฑเกิดขึ้นในสมัยเจ้าสามพระยา มีบันไดแก้วทอดลงมาทางด้านหน้าในสมัยนั้นแล้วก็หลังจากนั้นด้วย ในขณะที่เจดีย์ศิลปะสุพรรณที่เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับ เมื่อก่อนเคยมีพระพุทธรูปล้อมคล้ายกับคติมหายาน ถูกปรับให้เป็นพุทธเถรวาทลังกามากขึ้น ด้วยการนำพระพุทธรูปออก ทีแรกเนี่ย ก็ยังเหลือพระพุทธรูปทางด้านหน้าคือทิศตะวันออก แต่ว่าต่อมาก็เอาออกจนหมดมีลักษณะเรียบง่ายคล้ายกับเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาทีเดียว คลิปนี้เล่าถึงประเด็นการก่อกำเนิดอยุธยานะครับในช่วง หกสิบ ปีแรก ที่เป็นผลลัพธ์ย้ำนะครับว่าผลลัพธ์ของการประทะสังสรรค์ระหว่างสองราชวงศ์ก็คือสุพรรณแล้วก็ละโวในช่วง หกสิบ ปีแรกนี้เหมือนกับว่ายังไม่สามารถที่จะหลอมรวมเข้าหากันได้ ต้องรอหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับจากรัชสมัยสมเด็จเจ้าสามพระยาเป็นต้นไปอะครับ อย่างไรก็ดีนะครับที่เล่าเนี่ยเป็นความเห็นอาจจะถูกหรือว่าผิดก็ได้อย่าเพิ่งเชื่อง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าเพิ่งปฏิเสธ ลองนำไปพิจารณาดูก่อน มีความเห็นอย่างไรลองมาแลกเปลี่ยนกัน อันนี้เป็นความตั้งใจของเสียงสะท้อนอดีต